อันนี้อะไรพี่ fried chicken เหรอ เฮ้ยใช่เหรอทำไมมันมีพริกอะไรอย่างงี้ด้วย
Fried chicken สไตล์
พี่ดูดิมีอะไรไม่รู้เขียวๆอ่ะ
เอ็นดูเอ๊ะดูดิเห็นหัวป่ะ
โอ้ยเต็มจอเลย
ไกลป่ะไม่ไกลนะได้นะ
ชัดเจน ไม่
ชิมดูดิ
อร่อยบอ
คุณลินเหล้าไม่พอเลยทีเดียวนะ ระบบ
เฮ้ยหมดเลยวะครับพี่
พอแล้วก็ อี ที่บ้าครับที่
พอแล้วพี่พอแล้ว อร่อยไหมพี่
อร่อยอยู่ อร่อย พริกเหรอ อร่อยว่ะ คล้ายๆกับ ทอดมันเนอะ
อืม
อร่อย อร่อยนะคุณร้อน หิวจัดครับไม่ได้กินมามื้อ เที่ยง อ๋อพริกว่ะ
เอาพริกทอดไปเลยเหรอ
พริกแซมเข้ามาด้วยอร่อยอร่อย อร่อยครับ น้ำเอง แม่กดเลย เออไก่ทอดคุณสุดยอดว่ะ พวกที่มาบนรถไฟ ผมว่าอพยพมาเชื่อไหม
โอ้โหอพยพเผ่าอ่ะ Thank you.
พริกนี่อร่อยดีนะ
เย็นพี่ข้าวไม่มา
แล้วทำไมเขาทะเลาะกันวะผมไม่เข้าใจ ไอ้คนนั้นมันเมาเหรอ
เมาสองคนเลย
ไม่ไอ้คนแรกทีแรกไอ้คนนี้ไม่เมาเท่าไหร่ มันแบบว่าเมาก็นอนซะอะไรเงี้ยนะ สุดยอดเลย
โอ้
นี่จานเท่าไหร่60 60
60
ทุกอย่างจานละ60ร้านโอ้โหเมือง Pyin O lwin เนี่ยผมว่าน่าสนใจมาก น่าสนใจจริงๆ นี่อะไร
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงสูตรพม่า ไม่หวาน
เค็มไปหน่อย
เค็ม นี่ผักตัวอะไร
มันเตา
ตัวเตาเนี่ย นี่อร่อยสุด มีผักกะเพราว่าเมื่อกี้สั่งมา
อะไรพี่
ที่สั่งผักกะเพราว่า
ไม่สั่ง
พอแล้วหมดแล้วใช่ไหม
แล้ว
อร่อยมากเยี่ยม ถือว่าเราเที่ยวพม่าเที่ยว อาหารมันคล้ายคลึงบ้านเราเรากินได้เยอะหน่อย คือฝรั่งมันกินแต่พวกขนมปังเนี่ย พอมากินแถวบ้านเรามันก็กินได้ข้าวนิดเดียวอะไรเงี้ย รอข้าวครับ
เล่าการเดินทางวันนี้ให้ฟังหน่อยพี่ มาถึง Pyin O lwin ทางรถไฟ
ทีแรกเลยวันนี้ผมจะเดินทางไป ลาเซียว แต่เหมือนกับโชคดีไงไม่รู้ วันนี้เขามีตรุษจีนกันแล้วก็รถออกไปก่อนผมก็เลยนั่งรถไฟมาที่นี่
ตกรถหรือว่างั้นเถอะ
ตกรถ มาถึงเมื่อกี้เพิ่งรู้ ว่ารัฐฉานเขาประกาศกฎในการศึกทั้งรัฐเลยเพราะว่ามี ชนกลุ่มน้อยไปยิงรถกาชาด ประกาศทั้งหมดเลย
เรารู้ตั้งแต่เราขึ้นรถไฟแล้ว มันแปลกตั้งแต่เราขึ้นรถไฟแล้ว
นะ
ถูกไหมพี่ คนเยอะมาก ส่วนใหญ่เป็นอินเดียน
มันเหมือนผมยังงงเลยนะว่าทำไมมีชาวอินเดียเยอะ เดี๋ยวดูรูปจะรู้ครับคือทั้งรถมีอินเดียทั้งนั้นเลย แล้วก็ผมก็ไม่ได้กินข้าวเที่ยง เพราะว่า คนนอนกันเกลื่อนเต็มรถไฟเลยอ่ะ
รถไฟอินเดียเลย
Taste one sorry taste เขาเรียกว่า plate เรียกอะไรวะ จาน
Plate
plate
เออ
plate อ๋อ template นี้นะ
Plate
plate
เออ
ถ้าบอก place จะได้สถานที่เลยอ่ะ
ใช่
เอาเมืองให้เราเลยนะ
ทั้งเมือง
<laughs> ข้าวผัดอะไรคือว่า
ยูนนาน
ผัดยูนาน
ยูนนานไฟไลท์
ถ้าเกิดไม่จำไม่ผิดรสชาติมันจะฉุนๆหน่อยๆ ผมว่ากินกับพวกนี้น่าจะอร่อย ไม่มีอะไรมากกินแล้วก็กลับไปทำงานนอนวันนี้เดินทางเหนื่อยคงนอนเร็ว จะพักที่เมืองพินอูวินเนี่ย3 คืน คืนนี้เป็นคืนแรก จะนั่งรถม้าเที่ยวด้วยแล้วก็นั่งทำงานชิลๆเดินเล่นอะไรเงี้ย อร่อยนะข้าว
พี่กินก่อนเลย
ให้แต่งเลยถ้าเอาว่าเอาเยอะเอาน้อยแล้วแต่
ไม่เอาพี่ผมไม่เอา
ยังไม่กิน
เออพี่กินก่อนเลย พี่ซัดก่อนเลย แต่ว่านี่อร่อย
อร่อยนะทำไปกินเฮ้ย60 บาทนี่คุ้มโคตร อยากได้ กระเป๋าพริก ไม่กินนะผมจะใส่ก้าง น่าเกลียดไหม ไม่อร่อยเลย
เอ้ย
ชิมหน่อย
อร่อยไหม
คุณกินได้ไหม
มันคืออะไร
ข้าวผัดยูนาน
อร่อยไหม
คล้ายๆใส่หนำเลียบอ่ะคุณดูก็อาจจะชอบถ้าคุณชอบผมยกให้
แต่พี่ไม่ชอบ
ไม่ชอบ ผมไม่ชอบรสเปรี้ยวๆอย่างเงี้ย
มันเปรี้ยวเหรอ
พูดยากชิมหน่อยชิมหน่อยคำหนึ่งชิมคำหนึ่ง
นี่มีไข่อยู่ข้างบนเนี่ย
ชิมดู พอกินได้แต่ว่าไม่ถูกปากเท่าไหร่ ไม่คุ้นเลยมันออกใส่พริกเปรี้ยวอะไรเงี้ย
อืม
เต้าหู้เปรี้ยวหรือไงเต้าหู้เน่าอะ
อืม ถั่วเน่า
แต่ถั่วเน่ากินได้ป่ะ ไม่ชอบ
อืมไม่ชอบเหมือนกัน
ไม่ชอบผมกินได้ ผมกินเองครับข้าวผัดถั่วเน่า ก็สั่งมาแล้วก็ต้องกินเลยครับ แปลกนะ ก็ชอบมีกลิ่นเนี้ยตลอดเลยนะ ผมไปเที่ยวยูนานอ่ะสั่งอาหารตามข้างถนนอะไรเงี้ยทำกินอ่ะ
อร่อย
ไม่มีกลิ่นเนี้ยกลิ่นอะไรไม่รู้
กินจีน
มันคล้ายๆกับถั่วเน่าเลย หมูอย่างหมูน้ำค้างหมูที่เขาทำตากไว้อ่ะก็มีกลิ่นนี้นะ
อืม
กินไปแล้วมันเหมือนไส้หืนแต่มันไม่ใช่อ่ะมัน กลิ่นแปลกๆ
เอาต่อขึ้นรถไฟมา พลาดไปล่าเสียว
ก็เลยขึ้นรถไฟมา
มาที่
พินอูวิน
มึง
รถออกตอน
เกือบ10 โมง
เกือบ10 โมงมาถึงนี่ตอนกี่โมง บ่ายสอง
เกือบ5 โมงเย็น
เกือบ5 โมงเย็นเออเกือบ5 โมงเย็น Pyin O lwin เนี่ย ผมชอบนะนั่งรถไฟมามันผ่านเขาเรียกว่าอะไรก๊กอะไรวะ
ประมาณก๊กเต็ก
ก๊กเต็กก็เป็นเหวที่ลึก100 กว่าเมตรแล้วก็เขาทำทางรถไฟผ่านเหวมาเลาะเหวมาโอ้ผมว่าสวยดีสวยมาก ก็แปลก ก็ลุ้นอยู่เพราะคนที่เขาอพยพจากสงครามน่ะเยอะ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ <coughs> ก็ผมคิดว่าเอ้ยมันจะหนักมันจะร่วงหรือเปล่าถ้าเกิดร่วงไปนี่ก็โอ้ ก็ตายหมด ไม่น่าเชื่อนะว่า สะพานที่เขาสร้างตั้งแต่100 ปีที่แล้วอ่ะ เทคโนโลยีในการพวกวิศวกรรมในการสร้างสะพานเนี่ย
ยังแจ่ม
ของอังกฤษนะ
ของอเมริกาพี่
ของอเมริกา
เพนซิลเวเนีย
ของอเมริกาก็ ทำจากนู่นแล้วมาประกอบที่นี่ ประกอบ9 เดือนแล้วก็ขึ้น มันยังใช้ได้ถึงวันนี้นะ แล้วก็ไม่มีแววว่ามันจะร่วงจะหกเลยนะ ไม่มีแววอ่ะดูแบบดูดีมากอันนี้อเมริกาไหมไก่
ได้พี่ได้ เดี๋ยว พี่สั่งอย่างอื่นดิ มีเยอะเลยนะเมนูอะ
เหรอ มันกูไม่อร่อยผมพลาดท่าหลายอย่างแล้วผมสั่ง แต่ ผมว่ามันมีอยู่ เขากินยากมันก็
อะไรนะพี่
สั่งไม่อร่อย
อะไรไม่อร่อย